สวัสดีครับ
กลับมาใหม่
กับฉากที่สาม
ที่สาม พลังเริ่มร่อยหรอกันแล้วครับ
อะไรเนี่ย
แต่ว่า
Biohazard Infection สับ
สู้
ดูจากแผน
สู้ไม่สู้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 ไม่สู้สู้สู้
สู้แค่ไหน
เปิดประตูสินาย
เดี๋ยวพ่นสเปรย์ก่อนอย่าลืมแหม
เราจะตามออกไป
This side passage better lead somewhere.
เจอถังแก๊สด้วย
จะได้ใช้ไหมนั่น มีไปบอมอยู่ในห้อง อ่ะ เดี๋ยวเก็บเอง
Fire in the hole!
ปาล่อเป้าไปหนึ่งอันเนี่ย
เจอถังแก๊สด้วยล่ะนาย
โอ้โหถังแก๊สติดระเบิดถอย ยืนโง่อีกบอท
จ็อกกี้ โอ้ยโดนฉีด
ตบตบไปแล้ว เยอะอย่างนี้ต้องใช้ดาบครับ เหลือรอดมาถึงดาบปุ๊บกี่อันวะเนี่ย เสียงสโมเกอร์
เรียบร้อย
เจอทางไปบอกทางครับ อะดรีนาลีนเอาไหม
ซอมบี้อยู่ข้างหน้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปักเก็บมาเลย
ต้องเอาเอามันเก็บไปแล้ว Spitter
โอ้ยถอยถอย
กำลังจะส่งพิวให้บอทถือแล้วเก็บ
ยังไม่ตายนะ
ตายแล้ว เอา
ไม่ถ้าถ้าถ้ามันตายแล้วกูคงไม่ต้องมายิงหัวแล้วครับ Boomer แทงแทงแทงมาขวาแทงมาขวาวิ่งซ้าย
มันตามพุทธไป
ซ้ายมาซ้ายมาวิ่งเอาไอ้เหี้ยแทงตามกู
ล่อไป ล่อไป ล่อไปครับ กระสุนหมด
ไม่คิดจะมาช่วยกูเลยนะ
ยืนยิงกันทั่วหน้า
โอ้โห
ตายยังวะยัง
ไม่คิดจะมาช่วยกูกันเลย
ตายแล้วครับ ขอบใจในความเสียสละ ตอนแรกก็ว่าจะช่วยนะ แต่แต่เห็นล่อเป็นอย่างดีขนาดนั้นแล้ว
อ่ะเอาเข้าไปอ่ะ ดีเอาให้กูนอนเลยนะ
บอทแม่งก็ยืนมองเลยนะ หิวไม่นายเดี๋ยวหิวให้
กูหิวแล้ว
นี่นี่มาเก็บปั๊มหัวใจข้างหน้านี่ มีเกเนตเอาไหมโอ้โหพ่อเพิ่งวิ่งผ่านไปเมื่อกี้
แม่ง กูบอกให้วิ่งมาแม่งไม่มีใครวิ่งมาสักตัว
ยิงยิง
มีรถตกเหวเว้ย
ยิงตามไล่หลัง Spitter
ก็
เอ้าชิบหายโดน Smoker สามสองล่วงแล้วเชียร์ กำลังจะนอนแล้ว
อ่ะ
I need some help over here.
บอทไม่เห็นช่วยเลยวะ
I thought you were a hose for sure.
กระบอดแม่งไม่ช่วยดิ
But
ยืน มองอีก
we can get you back on your feet.
เวรกรรม
Thanks. No, thank you. It's not looking good for me.
อือหือไม่ช่วยเอ้า
ยาไหม
กล่องพยาบาลหายไปไหนวะ
ไม่รู้แล้ว
เฮ้ยยังไม่ได้ใช้กล่องพยาบาลเลย
มันยังมาอยู่แถวนี้นะกินยาไปแล้วเอาแล้วมาเอายานี้
Here, you can have this.
สงสัยแม่งหล่นตอนโดนดึงเมื่อกี้ไง
รีบไป Smoker ยังอยู่
This way, people.
Sweet shot.
กูปลานี่ไปข้างหลังแล้วเอาเนี่ย
วิ่งไปไกลไปมั้ง ปลา ปลาไอ้นั่นไปไกลๆแล้วถ้ามันวิ่งไปไม่ถึงระเบิดแล้วมันก็หยุดแถวนี้สิวะไอ้ห่าจะปาทำไมเนี่ย
Boomer ยืนแอนพุงเอาไอ้บอทก็โง่อีกโอ้ย
โง่จริงไอ้เหี้ยเออรอไว้รอไว้ ยิงมันเลย
Reloading.
ห้องเนี้ยมีอะไร
เปิดได้ไหม
ได้
ไม่น่าจะมีอะไรมาก
เชี่ยอะไร
Christ, I messed up.
วะ Hunter เห็นละ
โนนโนนโดดโดดเหยงเหยงอยู่นู่น
อืม
Nice job.
ย่อยิงแม่งเลยจะได้ตรงหัว
โอ้ย Charger
Charger!
แวดโอ้โห กระสุนเสือกหมดอีกเวรกรรม ปะโถ
Hold your fire!
อย่าเสี่ยงมากกินยาได้กินยาเลย
กินละครัช ก็ยังคงข้องใจว่า กล่องพยาบาลกูหายไปไหน
บอดมันคงฮิวเองอ่ะมียาอีกนะข้างหน้ามีปืนให้เก็บด้วย
ปืนนี่แทบไม่ใช้เอ้ยแน่เอาอะดรีนาลีนมาให้สัตว์
เอ้ยเอ้ยยา
เดี๋ยวกระดบไอ้นี่ก่อน มาเก็บ
เฮ้ยถังแก๊ส
วิทย์อยู่ไหนครับ
ป่าวิทย์แม่ง
ข้างหน้าวะ
โอ้ยอยู่บนหลังคารถเลยสัตว์
โอ้ไม่ต้องยุ่งแม่งแล้วทั้งนั้น
Witch.
อยู่บนนั้นก็ วิ่งหลบได้สบายๆอ่ะ เป็นอะไรที่
ด้านขวาวิ่งออกด้านขวาได้
รู้สึกว่าทางจะไปทางขวาด้วยนะ
Reloading!
ออกมาเลยออกมาเลย
ระวังตกหน้าผาด้วย Boomer กระสุนกระสุน
เวฟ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 
เก็บลูกซองครับ
เอ้า Charger ปาระเบิดอ้วกแล้วปาระเบิดอ้วกแล้ว
เอาปะ
ยิงยิงเลย
เอากระสุนหมดเวน อีห่านี่ก็ร้องอยู่ได้
ขึ้นรถขึ้นรถ
ต้องเดินขึ้นเนี่ยครับ
I'm bleeding out. Reloading!
เคลียร์โดดไปเลย นี่แน่นอนนะปีนก่อนเลย
เคลียร์ให้เคลียร์ให้
อยู่ข้างบนนี้เดินสะดวก โง่เดินเข้าบ้านจากข้างบนเลยครับ
เอามาข้ามมา ข้ามมา
อินเฟก
ข้ามมา ทางนี้ก็ปีนได้
อ๋อจริงๆถ้าวิ่งมาข้างล่างก็ปีนขึ้นตรงนี้ได้เนาะ
ระวัง Hunter
มีกระสุนอยู่ในห้องมีแท่นยัน อะไรคือมีแท่นยัน
Reloading!
ไอ้ลูกซองถีบไปยิงไปเนี่ยชอบดิ
I'm just barely hanging on here.
ลงมาครับลงมา
Molotov เก็บแล้ว
กระสุนเอาไหม
Reloading!
มีอะไรก็เก็บมา
Hold up!
อินเฟก
เฮ้ยกล่องพยาบาลพี่ดี
มาเอากระสุนก่อน
กูคุมกล่องพยาบาลให้ตรงเสานี้
กุบข้างนอกมีซอมบี้คุ้มกันด้วย หิวแป๊บ
Cover me!
โอ้ย โหยล่วงเห็นเห็น
Bet we can get to the tracks from that building.
กดลิฟต์ครับ ลิฟต์ข้างหน้า นี่ลิฟต์ตรงนี้เลยโอ้โหซอมบี้เพียบเคลียร์ก่อน
Reloading.
เคลียร์ก่อน
ขึ้นไม่ได้ก็มา
กดลิฟต์ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าจะควรจะยันตรงไหน
นี่ลิฟต์อยู่หน้า นี่ยืนหลังคารถนี่เนี่ย
อะไรวะ อะไรมันตบประตูอยู่วะ
เดี๋ยว มันทุบตู้คอนเทนเนอร์อยู่
อ๋อไอ้นี่
ยิงมันเลย โหบอทแม่งเก็บโอ้โหอย่างแม่น
ต้องรอลิฟต์ใช่ไหม
อ่ะกดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง ระเบิดอ้วก
Reloading.
ให้ตายกูก็ต้องเสียชีวิตมาเอา
Reloading.
คุ้มกันอยู่ครับ
ได้แล้วระเบิดอ้วก กล่องพยาบาลอีกหนึ่งกล่องเก็บแล้ว
มันมี เก็บมาเลยมันปีนขึ้นไซโลได้ไหมไม่ได้ คอนเทนเนอร์นี้ปีนไม่ได้นี่สบายนะ
I'm reloading.
รอบๆมีอะไรไหม
เรียบร้อยเก็บกล่องพยาบาลมาแล้วเรียบร้อย
ถ้าพร้อมแล้วก็เก็บถ้าพร้อมแล้วกดเลย
เดี๋ยวควรจะยันตรงไหนดีวะ
หลังคาหลังรถกระบะนี่ไหม
รถคันนี้น่าจะ work
โอเครออยู่บนนั้นเดี๋ยววิ่งขึ้นละเดี๋ยววิ่งไปขึ้นไป
ก็เลย
กดละ
หรือจริงๆแล้วควรไปข้างบนวะ
เฮียเดคำวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ายันโดนดันเดี๋ยวตก
ข้างหลังมา
เนี่ยยืนอยู่บนนี้คนหนึ่ง
ดีมาก
ลิฟต์มาดูรถด้วยนะลิฟต์มายัง ปิงมาปีนขึ้นมาก็ฟันล่วงแค่นั้นนะจบ ซอมบี้มาไม่กี่ทางนะครับ
วาง เกอร์ไว้
ดาบผมนี่เคลอะไปด้วยเลือด ลิฟต์มายังวะ มองเห็นลิฟต์ไหมเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ยว่าแต่ เอ็ม สิบหก มาจากไหนวะ
Charger มา Charger มา ไปไป
Reloading.
รีบมาละรีบมาละรีบมาละ
เฮ้ยเขียว
ติดเสาติดเสาไม่เป็นไร
เอ้ยเกือบแล้วมึงพามาตายข้างในนี่บรรลัยเลยนะ ว่าแต่เอา เอ็ม สิบหก มาจากไหนวะเมื่อกี้
ฮะ
You think one day it's all just gonna go back to normal?
เอ็ม สิบหก อยู่ตรงเสา นั่นไงนี่ที่เก็บมาเนี่ย
เอ้าไม่รู้แล้วเนี่ย มีกระบอกเดียวเหรอ
ก็บอกให้เก็บอยู่มีอาวุธอาวุธ
เก็บแต่กระสุน
Hunter
ข้างล่างรอครับนี่นี่นี่เดี๋ยวได้เห็นละ
Stop it!
ตายแล้ว จ็อกกี้เดี๋ยว
จ็อกกี้จ็อกกี้
ว่าเข้าไม่ได้ว้ายโง่
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ถ้าเล่นทีม attack นี่ถือว่าเสียค่าโง่เนี่ยออกมาก่อนเนี่ย
ควรจะรอให้ประตูลิฟต์เปิดแล้วค่อยชาร์จนะฮะมา
ดู
ทางซ้ายดูของไหมขวาเนี่ย
ดู ขวายิงเลยยิงเลย ช่วยยิงอยู่
ห้องโล่งกว้างมาก
หมดละไม่มีอะไรเลย
เปลืองกระสุนชิบหายปะ
ทางขวาออกแต่ข้างหน้ามีไปบอม
เดี๋ยวหยิบไปบอมไปปาก่อนแป๊บนึง มีสองอันนะ
เยี่ยมมาก
หมดยังไม่หมดมีอีกอันนึง
มี Boomer อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไป
ยิงยิงยิง เอา Molotov ไปดีกว่า น่าจะหมดแล้วเอ้ยเอ้ยเชี่ยโอ้โหหันมาโดน Charger
ไม่ทันได้กระทุ้งหรอกไอ้สัตว์ข้างหลังมาอื้อ ปาได้ปา
ปาครับ
เข้าไปเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บ มันออกมา
รีบไปครับ
ขวาไฟอยู่ใกล้ๆไฟไว้ ซอมบี้จะได้ไหม ลอยซอมบี้วิ่งเข้ามาหาไฟ นี่ไงติด <laughs> ลอยซอมบี้วิ่งเข้ามาหาไฟ
โอ้โห
<laughs> มี Hunter โอ้ยโทษทียิงสอยหลังมึงเต็มๆเลย
มี มีโม มี Molotov อยู่ในตู้ ไม่ Hunter โง่
ยิงหัว Smoker ยิงหัว ยิงหัว
Boomer ตาย
ปีนมาปีนมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปาไฟเข้าไปในห้องก่อนเพราะมีอันนึง เผื่อในห้องมีซอมบี้ให้มันตายตายได้หมด
ถูกแล้ว
Watch your head มีอะไรหรอไอ้บ้าเฮ้ย
มีกล่องพยาบาลอยู่นะ ไม่ต้องกลัว
คงมีอะดรีนาลีนอยู่นะฮะ อ่ะประตู โธ่กูจะปาไฟไหมวะเนี่ยถ้าเข้าประตูเนี่ย
โน่นโน่นโน่นทางทางนู้น
เอาละ เหมือนเหมือนปาโง่ผิดด้านเลยฮะ
ครับมันไม่มีอะไร ทางขวามีเยอะ โอ้ยมึงจะยิงผ่านหัวกูทำไมเนี่ยไอสัตว์ <laughs> ก็กูมาต่อยให้
มี Molotov อยู่ในตู้
โอ้เฉียดหัวกูไปนิดเดียว เอาที่มึง เอาที่มึงสบายใจเลยจ็อกกี้
No. No!
เอ้ยโดนขี่เฮ้ย
Smoker ตายยัง
Smoker ยังไม่ตายกำลังจะยิงแต่โดนจ็อกกี้ขี่พอดี
Reloading!
รีบไปจากตรงนี้
ได้ยินเสียง Boomer
ข้างในเหมือนมีกล่องอะไร
Weapons here.
กล่องพยาบาล
เก็บมาครับผมปีนขึ้นดูข้างบนกัน
พี่ทีมาเก็บกูมีกล่องนึงอยู่
เอาละ
ขึ้นมา
ได้ยินเสียง
เห็นแล้ว
นั่นแหละรอให้มึงออกมา
I'm reloading.
รอให้มึงออกมา
พร้อม
โอ้โหโอ้ย Charger เอาโง่ โง่โง่โง่เอาโดน
It's killing me!
กระทุ้งไปหนึ่งที
พี่มา คุ้มกันอยู่ มีวิทย์ด้วย
ได้ยินเสียง Witch หูข้างหลังเพียบโอ้โหโดนขี่โดนขี่โดนขี่ เข้ามุมอับเข้ามุมอับโอ้ย
ยิงให้แล้วยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวควรจะฮิวตัวเองแล้วสินะ
ควรจะฮิว
ยังไงเห็นละเห็นละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง วิทย์มาวิทย์มา
Cover me, gonna heal.
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเอง
วิทย์ตบวิทย์
โอเค
ยิงวิทย์ไปยิงวิทย์ยิงวิทย์ยิงวิทย์แล้วค่อยฮิว ให้วิทย์ให้วิทย์มาตบพี่ทีก่อนเออ
I'm down!
นั่นแหละครับดึงเลยครับ
Watch where you're shooting. Hang on, hang on. I'm here. Relax, I got you.
ดึงเลยครับแม่
ดูเลยจ้าดีแล้วให้มันโดนตบไม่งั้นเดี๋ยวแม่งเบี่ยงเบนทิศทางมาตบกู
That wasn't necessary. Thanks.
เอาให้คิวเอเอาให้คุ้มไม่เอาให้คิวแม่
อยู่แล้ว กูรอให้มันตบพี่ทีแล้วค่อยยิง ไอ้เชี่ยโดดไม่ถึง
โถ
อ่า
ปีน จริงๆปีน
ผมนี่เงิบเลย
จริงๆปีนขึ้นมาตรงนี้แล้วค่อยยิงก่อนก็ได้เนี่ย
ก็เมื่อกี้ก็พุทธก็ยิงอยู่ข้างบนน่ะ
Hunter.
Hunter
Close.
โดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้นยังไม่ตาย
Boomer จ้ะ
Boomer
Boomer แม่งโดด
Reloading.
ไอ้เหี้ย
มันโดดไม่ขึ้น
Boomer กระโดด
มันโดดไม่ขึ้นเลย ปะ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 
ไอ้เหี้ยขำว่ะ
ไข่แม่งบ่นหาแล้ววะ
วิ่งไปตามรางถูกแล้ว
บุ
Charger พี่ดิ
เสียง Charger อยู่ในตู้ โอ้โห เสียงเสียงมันบ่นนี่เองบ่นอยู่ในตู้
หลัง Charger จะมี infect ข้างหลัง
God damn it, watch your
ยิงให้แล้ว
อ๋อนี่ขึ้นทางนี้
There's a safe house ahead.
Safe house แล้ว safe house แล้ว
มีกล่องพยาบาลแจ้ ควรจะเก็บ
ปาระเบิดอ้วกแล้ว
ปาไปข้างนอกใช่ไหม
ปาระเบิดอ้วกแล้ว
ไปวิ่ง ระเบิดอ้วกเหรอปาไฟแถมด้วย
เอ้ยโดนโดนดึงโดนดึงโดนดึง
ปาไฟแถมด้วยเอาไป
ไปไปเผาแล้วเผาแล้ว เอาเลย
เผาเลยครับผมรับผิดชอบเอง
มาเข้ามามาเข้ามา เยี่ยมมาก
Yeah พบกันใหม่ฉากหน้าครับ
ยอดครับ
สวัสดี